คอยให้กำลังใจ บางที ผมก็ทำอะไรไม่ดีไปบ้างกับเพื่อนก็อยากจะขอโทษ ไว้ตรงนี้นะ แล้วเริ่มต้นกันใหม่ ที่นี่นะครับ
กล้าเดินไปหาเพื่อนไหม
กล้าครับ
ทำอย่างที่ ย้อยทำแสดงความจริงใจ กราบได้กราบจับมือได้จับ กอดได้กอดครับ ใครอีกผู้หญิงมีไหมครับถ้ามีเชิญครับ จะพูดอะไรกับเพื่อนคนไหนเชิญครับ
อยากพูดกับเพื่อนทุกคนเลยค่ะที่อยู่สาย9มาจากโรงเรียน หาดใหญ่อำเภอ ที่คอยช่วยเหลือหนูตลอด ไม่ว่าหนูจะไม่สบายหนูเป็นลมเขาก็คอยช่วยเหลือหนูหนูอยากขอบคุณเพื่อนคนในห้องมาก
เดินไปหาเพื่อนทุกคนที่เธออยากจะไปขอบคุณไปขอโทษครับที่เธอรู้จัก แสดงความจริงใจเห็นครับกราบได้กราบจับไม่ได้จับกอดเพื่อนได้กอด ใครอีกยืนขึ้นเดินออกมาครับบางสิ่งบางอย่าง ไปพูดกับเพื่อนนะครับอย่าให้มีติดค้างในใจแม้แต่เรื่องเดียว ผูกพันกันเป็นครอบครัว อีกหลายปีข้างหน้าพวกเราอาจจะมาเจอกันที่นี่อีกในนามศิษย์เก่า ม.เทคโนโลยีศรีวิชัย อีก50 ปีข้างหน้าเราอาจจะเป็นคนแก่ ผมหงอกจูงแขนกันไปวัดทำบุญพูดคุยถึงเรื่องอดีตตอนที่เราเรียนอยู่ที่นี่ หรือสุดท้ายของชีวิต คนที่เธอนั่งจับมืออยู่ อาจจะได้เป็นคน ที่จะได้เดินข้างๆโลงศพของเธอ ไปส่งเธอที่วัด ส่งเธอที่กูโบ
ขอโทษ อย่าโกรธฉันเลยได้ไหมฉันอยากจะขอ
จะเป็นยังไงถ้าวันข้างหน้า เพื่อน เรียนไม่จบ จะเป็นอย่างไรถ้าวันข้างหน้าเพื่อนเกเรครับหลงทาง ติดยาเสพติดขนาดหนักไม่มีโอกาสได้จบได้รับปริญญากับเรา จะเป็นอย่างไรถ้าหากวันข้างหน้าเพื่อนไม่ผ่านกิจกรรม
ขอเพื่อนอภัยให้กันและกัน เราคบกันมาแม้เวลาจะน้อยนิด
เพื่อนเลิกได้ไหม วันข้างหน้าเพื่อนอาจจะกินเหล้าเมา ก็ไปบอกเพื่อนเองเฮ้ยเพื่อน เราเห็นเองเมาแล้วขาดสติเราเป็นห่วงเองว่าเพื่อนเลิกได้ไหมเห็นเพื่อนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเธอก็เตือนเพื่อนเองบอกเพื่อนเองถ้ารักเพื่อน พวกเธอสามารถกำหนดเส้นทางชีวิตของเพื่อนได้ กอดคอกันไว้ด้วยความจริงใจอย่าพาเพื่อนออกนอกเส้นทาง
กอดคอกันไว้แม้ทางแสนไกลจะไปให้ถึง สัมพันธ์ติดตรึง ให้กูให้มึงเสมอมา